ใช่มันไม่เจอปราสาทเลยคุณเนโร บอสตัวโอ้โหไอ้เหี้ยก็อดซิลล่าหักเลี้ยวเลย ตัวเหี้ยอะไรอันดับแรกเลยมึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วแบบอุจจาตา เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ก็รู้ พี่จะได้เห็นการวิวัฒนาการข้ามสายพันธุ์ของเกม Cube World เลยเว้ยแล้วแม่งจะพี่จะอะ สภาพคือแบบคนดูครับ เห็นตามผมใช่ไหมชิมิไม่แบบนั้นแหละ
We've been living in a self-fulfilled story. On the surface it looks perfect, but it's all just smoke. We've been going round in circles and I'm sorry, but I have to go. We gave it time, but the stars just won't align.
หมอบเพื่อเอา stamina แป๊บนึงนะทุกคน
We think this is right, but we're lying. And I'm sick and tired of trying. I know this is tough. I love you enough to let you go.
ใช่แต่ที่รู้ว่ามันจะไอ้นี้แล้วนะเอาจริงๆคือใช้คำว่าไม่แน่ใจว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็คือ เราเข้าด่านนี้ปุ๊บเราไปดันใหม่เลยอ่ะ คุณตั้มเห็นแล้วใช่ไหมคุณตั้ม เอาดาบแม่เพราะว่าเคอยากส่วนตัวเคว่าเค ถ้าเคจะไปเช็คก่อนไม่เสียหาย เนี่ยคุณตั้มมาหาเคอ่ะเดี๋ยวคุณตั้มได้เห็นความอุจจาตา มากันยังอ่ะ พี่ลงมาข้างล่างพี่ ตอนนี้พี่เห็นกันยังความพี่เห็นยังบอสอ่ะ หัน นั่นน่ะความอุจจาตาพี่นั่นน่ะเขาเรียกว่า นกก็ผีแล้วพี่ดูหัวมันดิพี่ดูหัวมันดิ แม่งคือไดโนเสาร์ผสมกับหัวปลาพี่ นั่นน่ะพี่ดูนั่นน่ะหัวปลาพี่อ่ะ 760เวล